นารีพิฆาตกับ แปดหมื่น ภาพทำพระสึกเป็นใบไม้ร่วงไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะโยม หลายรูปเป็นพระภาพลักษณ์ดีตำแหน่งสูงเป็นครูบาเป็นอาจารย์ ในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับผมท่ามกลางรายการโหนกระแสซึ่งในวันนั้นนะครับผมได้เชิญอาจารย์จตุรงค์จงอาสาคุณแพรรี่ไพรวัลย์และดรประยุทธ์ประเทศเสนามาร่วมพูดคุยกันในประเด็นร้อนกรณีเกี่ยวกับสีกากอฟนะครับผมซึ่งเชื่อมโยงไปถึงพระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปโดยมีเป็นคลิปหลักฐานทั้งเป็นคลิปและเป็นภาพมากกว่า แปดหมื่น ไฟล์ภายในมือถือของเธอนะครับหนึ่งในพระที่ลาสิกขาไปเพราะสีกากอฟคือพระมหาบุญเลิศอินนุทปัญโยอดีตพระนักวิชาการชื่อดังที่เพิ่งลาสิกขาออกจากวัดใหม่ยายแป้นเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังมีภาพหลุดเชิงชู้สาวกับสีกาคนดังกล่าวซึ่งล่าสุดนะครับกลางรายการมีความเคลื่อนไหวจากพระมหาบุญเลิศโดยส่งข้อความผ่านแชทมาถึงอาจารย์จตุรงค์จงอาสาที่ไปร่วมรายการในวันนั้นว่าข่าวที่อ้างว่าตนถูกวางยาในน้ำจะหมดสติแล้วถูกแบล็กเมลนั้นไม่เป็นความจริงในข้อความที่ส่งมาพระมหาบุญเลิศระบุว่าไม่ขอออกมาชี้แจงด้วยตนเองในรายการแต่ฝากให้อาจารย์จาตุรงค์ชี้แจงแทนว่าประเด็นวางยาไม่มีมูลความจริงและมีบุคคลพยายามสร้างกระแสข่าวไปในทางนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความผิดพลาดของตนเองจากความไม่สำรวมตนยอมรับผิดทั้งหมดและขอจบชีวิตความเป็นพระแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนหน้านี้พระเมธีวัชรบัณฑิตหรือเจ้าคุณหันษาชื่อท่านนี้บันเทิงมากเลยนะครับเจ้าอาวาสวัดใหม่ยายแป้นได้เปิดเผยว่าพระมหาบุญเลิศนั้นได้ลาสิกขาอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงค่ำในวันที่ เก้า กรกฎาคมพร้อมยืนยันว่าวัดและเจ้าอาวาสไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับสีกากอฟโดยพระมหาบุญเลิศเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับซึ่งต่อมานะครับพระมหาบุญเลิศเคยให้การว่าได้รับการนิมนต์จากสีกากอฟไปยังบ้านเพื่อร่วมทำบุญสร้างพระนะครับแต่ภายหลังจากดื่มน้ำที่เธอถวายกลับหมดสติและตื่นขึ้นมาพบว่าถูกถ่ายภาพแบล็กเมลไว้เรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามข้อความล่าสุดของเจ้าตัวในวันนี้ถือเป็นการลบล้างคำกล่าวอ้างเดิมและเป็นการความรับผิดชอบอย่างตรงไปตรงมาทั้งนี้ทั้งนั้นพระมหาบุญเลิศนะครับเป็นพระนักวิชาการที่มีบทบาทสำคัญในวงการสงฆ์ไทยโดยในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้รับแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์ซึ่งถือเป็นพระภิกษุอายุน้อยที่สุดที่ได้รับตำแหน่งในขณะนั้นนะครับ อีกรูปนะครับผมคือพระเทพวชิระธีรคุณเปรียญธรรมเก้าประโยคผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญและอดีตรองเจ้าคณะภาคเจ็ดโดยมีการอ้างว่าเป็นหนึ่งในพระลูกวัดที่มีความเกี่ยวพันกับทางสีกากอฟซึ่งทางอาจารย์จตุรงค์จงอาสานะครับและดรประยุทธ์ประเทศเสนาได้พูดถึงกรณีของพระนิกรทั้งคู่ยืนยันตรงกันว่าเจ้าคุณนิกรเป็นพระที่เรียบร้อยเคร่งครัดปฏิบัติและเป็นผู้ดูแลสามเณรที่มาสอบปริญญาธรรมโดยเฉพาะอาจารย์จตุรงค์ก็เคยถวายอาหารและมีความเลื่อมใสในตัวท่านมากยอมรับว่าเมื่อทราบข่าวในตอนแรกแทบไม่เชื่อว่าท่านจะเกี่ยวข้อง กับกรณีลักษณะนี้ เช่นเดียวกันกับพระครูพิสารสังฆพินิจนะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกตกใจเมื่อทราบข่าวดังกล่าว เพราะในสายตาท่านเจ้าคุณนิกรคือพระที่เรียบร้อยที่สุดในบรรดาพระลูกวัดปากน้ำและมักได้รับกิจนิมนต์จากญาติโยมในกิจนิมนต์ต่างๆอยู่เสมอนะครับ ซึ่งในขณะที่พระครูสิริวิริยะธาดานะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผมเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เดินทางไปยังกุฏิพระครูนะครับผมแต่ไม่พบจึงเข้าทำการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ภายในวัด ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อวานนี้เจ้าตัวมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับงานบวชสามเณรต่างๆในภาคฤดูร้อนและช่วงเข้าพรรษาแต่มาหายไปในช่วงเช้าของเมื่อวานก่อนแจ้งกับทางตำรวจว่าเดี๋ยวจะกลับมาให้รอที่วัดแต่จนแล้วจนรอดก็ยังหายตัวไปไม่ติดต่อและไม่กลับวัดนะครับ ซึ่งต่อมาทางอาจารย์จตุรงค์บอกว่าพระครูสิริวิริยะธาดานะครับหายไปพร้อมกับรถ Fortuner สามคัน สามคันนะครับทิ้งปัญหาไว้ให้เจ้าอาวาสรับหน้าแก้ปัญหาแทน เรื่องนี้ถือว่าไม่ดีเลยในเมื่อรู้ว่าตัวเองทำผิดก็ควรจะออกมายอมรับผิด ไม่ใช่ทิ้งปัญหาไว้แล้วหนีไปแบบนี้ ส่วนเรื่องใหญ่นะครับที่มีภาพหลุดออกมาทั้งภาพที่นอนซบมือและภาพที่นั่งนวดเท้าให้สีกาเชื่อกันว่าเป็นพระเทพวชิระธีราภรณ์นะครับผมเจ้าอาวาสวัดพระสมุทรฉาย เชื่อกันว่าเป็นพระเทพวชิระธีราภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉายนะครับจังหวัดสระบุรี ซึ่งได้ยอมลาสิกขาที่วัดไตรมิตรวิทยาราม หลังยอมจำนนด้วยหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับสีกากอบโดยพบว่าหลักฐานที่ตำรวจไปพบและพระเทพวชิระธีราภรณ์นะครับยอมจำนนนั้นเป็นภาพหนึ่งใน แปดหมื่น ไฟล์ที่พบในโทรศัพท์ของสีกากอบซึ่งก็เอาง่ายๆคือจำนวนต่อหลักฐานจากภาพที่อยู่ในมือถือของสีกากอบนั่นเองนะครับผมเป็นภาพที่พระเทพวชิรธีราภรณ์นะครับอดีตเจ้าวาดวัดพระพุทธฉายนะครับผมกำลังซุกมือสีกากอบโดยถ่ายที่บ้านของสีกากอบที่กรุงเทพมหานครนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมถึงพฤศจิกายนในปีหกเจ็ดนะฮะซึ่งทางพระดังกล่าวนะครับผมได้บอกกับชาวบ้านในขณะนั้นว่ารับกิจนิมนต์นะครับผมพบว่ามากิจนิมนต์ครั้งหนึ่งยาวนาน สามถึงสี่ เดือน และไม่ยอมกลับวัดนะครับเพราะว่าพระเทพพิระธีราภรณ์นะครับผมเกิดความหึงหวงสีกากอบกลัวว่าสีกากอบแอบคุยกับพระวัดอื่นนะครับ <laughs> โอ้โหพระหึงโยมนะครับผมกลัวจะปันใจให้กับพระสงฆ์องค์อื่นนะครับผมซึ่งเรื่องนี้ทำให้อาจารย์จตุรงค์นั้นถึงกับโกรธมากนะครับเพราะเป็นพระอีกรูปที่ตนไปกราบเท้ามาถึงกับลั่น อยู่วัดมึงให้กูกราบตีนแต่ถึงเวลามึงไปนวดตีนให้สีกานะครับผมทั้งยังฝากถึงสีกากอบว่าเล่นแต่พระแท้พระผู้ใหญ่ไม่เหลือไว้ให้กราบไหว้เลยจริงๆนะครับผมโอ้โหบอกเลยนะฮะสีกานางนี้จัดหนักจัดเต็มกับพระรุ่นใหญ่ทั้งนั้นนะครับผมพระสงฆ์ปลายแถวนี่ไม่แลเลยจริงๆนะฮะซึ่งในรายการนะครับผมก็ยังได้โฟนอินพูดคุยกับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือบิ๊กเต่านั่นเองนะครับผมบอกว่าในส่วนของหลักฐานต้องบอกว่าคลิปเนี่ยมันมีเยอะมากๆเลยนะครับผมแต่แล้วนะครับตำรวจจำเป็นจะต้องเปิดดูให้จบทุกคลิปนะครับผมเพื่อดูว่าเป็นประโยชน์ต่อการสอบสวนหรือไม่ซึ่งต้องบอกว่าคลิปต่างๆคลิปเหล่านี้นี่โอ้โหไม่ใช่อะไรที่น่าดูน่าชมกันเลยนะครับผม แต่ก็จำเป็นต้องตรวจสอบนะครับผมเอาง่ายๆว่าดูไปปิดปากปิดตากันไปนะครับมันจะคงแบบอู้ว้าวมันก็คงจะไม่ได้น่าดูนะครับผมและต้องเรียกตัวสีกากอฟมาให้ข้อมูลนะครับเพราะเขาเป็นคนที่ถ่ายไว้เองนะน่าจะรู้ดีมีข้อมูลมากที่สุดนะครับว่าเขานั้นถ่ายใครแต่ถามว่าต่อหน้าญาติโยมดูเป็นพระปฏิบัติดีแต่เบื้องหลังนะครับในที่ลับตาคนมีลักษณะมั่วตัณหาราคะพฤติกรรมอีกแบบหรือไม่นั้นตรงนี้ทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ซึ่งก็ต้องบอกนะครับผมว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่สีกากอฟที่มีโลกหลายใบนะครับผมซึ่งเป็นบรรดาเหล่าพระรุ่นใหญ่รุ่นเป้งทั้งหลายนะฮะเพราะพระผู้ใหญ่บางรูปเองก็มีพฤติกรรมมีโลกหลายใบขั้วสีกาหลายคนเหมือนกันนะครับผมโอ้โห สิ่งข้อสองห้ามลักทรัพย์แล้วมีข้อไหนบ้างที่ห้ามลักโยมเลยนะครับแบบนี้แถมมีโลกหลายใบโอ้โห บันเทิงพระเหลืองจริงๆนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่านะครับการปฏิบัติการครั้งนี้ก็ทำไปเพื่อปกป้องพระศาสนานะครับใครที่ประพฤติปฏิบัติตนไม่ดีก็ต้องขอให้สึกออกมานะครับและหวังว่าพระที่ตกเป็นเหยื่อของสีกาอยากให้เข้ามาแจ้งความร้องทุกข์เป็นผู้เสียหายเพื่อเอาผิดกับสีกาเสียทีนะครับเพราะจนถึงตอนนี้ณเวลานี้ยังไม่มีใครเข้ามาแจ้งความสีกาก๊อปเลยสักคนหรือสักองค์เลยนะครับผมท่านใดนะฮะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ